คือตอนนี้เป็นช่วงที่จะตอบคำถามใน Ask.fm นะคะที่ฉันก็ตอบแล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่ เวลาว่าว่างตอนไหน Best friend เรามาดูกันเลย <laughs> แล้วจะ random มากวันนี้ก็อยากตอบไม่อยากตอบแล้วแต่ โอเค พี่ชาพี่สวยมากเลย Thank you ขอบคุณค่ะอย่างถ้าเกิดขี้เกียจนะมันก็จะมีอยู่กับไปที่คีย์บอร์ดไทยแล้วก็จะเขียนว่า ขอบคุณค่ะ โอเคเขาก็ถามกวนมาก พี่ติช่าหมาอะไรมีสองขา หมาขาหักสองขาค่ะ ติช่าหนาวไหม ร้อนมากเลยค่ะ ใจว่าซีบอทิมกัน เอ้าห่วย อัดคลิปท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกให้ฟังหน่อย ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่ เอาไม่ต้องเอาแบบดีๆกอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายคอละคนคอละคังงองูจอจานชอชิงชอช้างชอกระเชยยอผู้หญิงออ่างฮอนฮูกตาโต มันต้องพลาดอะไรสักอย่างหรือเปล่าฉันไม่แน่ใจ บางทีจะมีคำถามเหมือนกับว่า เสียใจมากเลยที่คนนู้นหรือคนนี้ไม่ได้แล้วว่าฉันได้ The Face ฉันรู้ว่าพอการแข่งขันอ่ะมันมีเป็นทีมมันก็มีแบบว่าเออฉันเชียร์คนนี้พอคนนี้ไม่ได้มันก็คือให้ใจเขาไปเขาไม่ได้เราก็เสียใจ ซึ่งมันธรรมดามาก ถ้าเกิดสมมติว่าฉันไม่ได้ คนที่เชียร์ฉันเขาก็แบบว่าอยากให้ฉันได้ฉันก็เข้าใจอ่ะแต่หมายถึงว่า มันไม่ใช่ความรับผิดชอบของฉันไง ที่ฉันมาใน The Face ฉันทำหน้าที่ให้ดีที่สุด I don't care.